เอาละครับกลับมาในช่วงที่2ของข่าวเช้าอันดามันนะครับในช่วงคุยมาคุยวันนี้คุณจันทิมาจะพาเราไปคุยเรื่องอะไรครับ
ค่ะ จะพาไปดูโครงการดีๆค่ะ แต่ขอบอกว่าเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะคะเกี่ยวกับการทำนาค่ะ
ครับ
พาไปสัมผัสกับภูมิปัญญาท้องถิ่น การเกี่ยวข้าวในพื้นที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นผืนนาผืนสุดท้ายนะคะ วันนี้เขาจะมีการเกี่ยวข้าวกันจริงๆในเวลา 10 นาฬิกาค่ะ ว่างก็ลองไปช่วยกันเกี่ยวดูนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุยมาคุยวันนี้ค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามความพร้อมในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะ ในพระราชานุเคราะห์นะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะ มีไฮไลท์ของการจัดงานก็คือการให้ประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงเกษตรกรมาร่วมกันเกี่ยวข้าวค่ะ ภายในแปลงนาในพื้นที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณวินัยขวัญแก้วค่ะ ท่านเกษตรจังหวัดภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พูดถึงแปลงนาค่ะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนคะ
แปลงนาของภูเก็ตมีลดน้อยถอยลงในขณะนี้มีทั้งจังหวัด
ค่ะ
ก็มี128ไร่โดยประมาณแต่ปีนี้การทำนาข้าวก็ลดลงอีกเหลือ75ไร่กว่าแต่
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านไม้ขาวหมู่ที่4ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็มีที่ อีกสถานที่หนึ่งตำบลศรีสุนทรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีที่ตำบลสาคู3ไร่ตำบล
ค่ะ
ศรีสุนทร5ไร่นะครับ ตอนนี้ก็มีเล็กน้อยเพราะ
ค่ะ
เดิมภูเก็ตเราก็เป็นเมือง นาข้าวเหมือนกันไม่ว่าป่าตองกาตากนุนหรือหลายพื้นที่เป็นนาข้าวแล้วปัจจุบันการท่องเที่ยวภูเก็ตเป็นเมืองเกษตรส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
การท่องเที่ยวภูเก็ตก็เปลี่ยนแปลงสภาพ การเกษตรจากนาข้าว
ค่ะ
มาเป็น บ้านจัดสรรมาเป็นแหล่ง อื่นๆนะครับได้เปลี่ยนแปลงในพื้นที่เหล่านี้เพราะภูเก็ตเป็นการท่องเที่ยวแบบ ระดับโลกนะครับ
ค่ะ
การเกษตรเราแต่การเกษตรก็ยังมีความสำคัญในการที่พัฒนาภูเก็ตปากท้องถือว่าเป็นปัจจัยหลักไม่ว่า คนในภูเก็ตที่บริโภคหรือ นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวภูเก็ตนะครับก็จำเป็นที่ว่า ต้องปัจจัยของมนุษย์ มีอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่า
ค่ะ
อาคารอาภรณ์ หรือยารักษาโรคอะไรในนี้แต่อาหารก็เป็นปัจจัยที่ ทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ข้าวที่ปลูกในแปลงนาของพื้นที่ตำบลไม้ขาวค่ะ ตรงนี้เพื่อการบริโภคอย่างเดียวหรือเปล่าคะหัวหน้า
เพื่อการบริโภคแต่ส่วนใหญ่ก็มีที่ เกษตรกรในพื้นที่ก็ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นการเช่านานะครับเป็นการเช่านาแล้วก็มีขายแปรรูปมาเป็นข้าวซ้อมมือนะครับข้าวส่วนใหญ่ของเราก็เป็นข้าวขาวมะลิ105 แต่ถ้าเขาเรียกว่าภาษาข้าวขาวมะลิ105
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
105นี่ถ้าปลูกในพื้นที่ต่างจากทุ่งกุลาร้องไห้ที่เขตที่ข้าวหอมมะลิเขาเรียกว่าข้าวหอมจังหวัด
อ
นะครับข้าวหอมจังหวัด
ืม ค่ะ
แต่ปลูกในไม้ส่วนใหญ่จะเป็นนั้นแล้วก็มีเล็กน้อยที่มีพันธุ์พวกข้าวสังหยด พัทลุง
ค่ะ
นะครับและข้าวหอมนิลก็มีบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็น ข้าวขาวมะลิ105ที่เราเรียกว่าข้าวหอมจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้าวหอมจังหวัดมีเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงบ้างคะไม่เหมือนที่อื่นยังไงบ้างคะ
ข้าวหอมจังหวัด อาจจะลักษณะข้าวขาวมะลิ105จะเป็นมีรสหอม
ค่ะ
แล้วก็ข้าวอาจจะ 100% เมล็ดหรือการรับประทานทางภาคกลางนะครับ
อืม
ราคามันจะสูงกว่าข้าวพื้นเมือง ปักใต้ทั่วไปนะครับแต่อาจจะมีพวกสังหยดที่แพงขึ้นนะครับข้าวหอมนิลแต่ข้าวอื่นๆไม่ว่าข้าว
ค่ะ
หลายๆพันธุ์นะครับไม่ว่าข้าวเอามาจากภาคกลางที่มาส่งเสริมไม่ว่าข้าว ปทุมธานีนะครับหรือข้าวอื่นๆนะครับหรือข้าวชัยนาท
ค่ะ
คนใต้ชอบ แต่จริงคนปักใต้หรือข้าวอีกอย่างก็เล็บนก
ค่ะ
คนปักใต้เราชอบข้าวทานแข็งๆนะครับไม่อ่อนเหมือนคนภาคกลางแต่ข้าว
ค่ะ
หอมจังหวัดนี้ที่ปลูกอาจจะ อ่อนกว่าแต่ว่า คนทั่วไปจะ ชอบรับประทานมากกว่าแต่คนปักใต้ชอบข้าวแข็งๆนะครับ
อืม ทานแล้ว ถูกปาก
ถูกปากนะครับคนปักใต้ครับข้าวแข็งเมล็ดแข็ง
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นภายในงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่อะค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับ
เกษตรกรรวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวจะเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ในการดำเนินการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับในส่วนนี้ก็ ในการจัดคลินิกเพื่อบริการประชาชนนะครับในจังหวัดภูเก็ตเพื่อเฉลิมพระเกียรติในคล้ายวันประสูติ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระบรมชายา
ค่ะ
ในพระบรมนะครับในส่วนนี้ก็มีคลินิกด้านดิน ด้านคลินิก ปศุสัตว์
ค่ะ
คลินิกตรวจบัญชีสหกรณ์คลินิกสหกรณ์คลินิกพืชคลินิกสปก.นะครับ แล้วคลินิกเกี่ยวกับอื่นๆในส่วนนี้ก็มีการที่จะในด้านพืชก็มีอาจจะมี ในส่วนราชการไม่ว่า กรมวิชาการเกษตรที่อยู่ในภูเก็ตสำนักงาน4จังหวัด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ภาคส่วนอื่นๆนะครับในการวิเคราะห์ดิน
อ
นะคืรับพืชนะครับวิเคราะห์ศัตรูพืช
ม
ต่างๆว่ามีศัตรูอะไรบ้างทำลาย
ค่ะ
ที่การที่จะ แก้ปัญหาในส่วนนี้เราก็ต้องใช้แบบ ไม่ใช้เคมีนะครับที่เราเรียกว่าปลอดเคมีแต่ต้องใช้
อืม
biological control นะครับหรือใช้อินทรีย์นะครับที่จะ
ค่ะ
ให้พืชต้านทานแล้วก็มีโรคน้อยเพราะศัตรูพืชมันมีตั้งหลายชนิดไม่ว่าโรค
ค่ะ
ในพืชแต่ละชนิดก็มีแบคทีเรียมีเชื้อรา
ค่ะ
เชื้อฟังใจไวรัสอื่นๆหลายๆตัวโรค แต่ละพืชมันไม่เหมือนกันในไม้ดอกไม้ประดับในพืชผักพืชไร่ในไม้ผลแต่ละตระกูล
ค่ะ
แต่ละพืชก็ไม่เหมือนกันเขามีเอฟเฟกต์ตัวนั้นแต่ว่าโรคมันก็มีโรคแต่มันก็มีแมลงศัตรูพืชมันก็มีหลายตัวอีกแต่ละพืชแต่บ้านเราก็มีบ้างที่ไอ้พวกด้วงแรดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วงแรดทำลายในมะพร้าวนะครับแล้วก็มีแมลงดำหนาม
ค่ะ ค่ะ
นะทำลายมะพร้าวบ้างเหมือนกันในจังหวัดภูเก็ต
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมี แมลงแล้วก็มีสัตว์ศัตรูพืช
ค่ะ
ที่ทำลายพืชไม่ว่า นกหนูหรืออะไรในนาข้าวก็นกอะไรแบบนี้ทำลายข้าว
ค่ะ
ก็เป็นศัตรูนะครับแล้วก็จนตลอดจนถึงมนุษย์
ค่ะ อืม
ถ้านาข้าวที่เราปลูกแล้วมนุษย์ไปถอนต้นกล้าหรือข้าวช่วงเขาเรียกว่าข้าวน้ำนมอะไรแบบนี้นะเรามาทานเราก็เป็นศัตรูตลอดจนวัชพืชต่างๆที่ทำลายทำให้พืชที่เราปลูก
ค่ะ อืม
ได้ ผิดปกติได้ผลผลิตน้อยกว่า
ค่ะ
ธรรมดา
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วย
ครับ ครับครับ
อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญเลย คนที่จะไปร่วมงาน
ครับ
ก็จะได้ร่วมกันเกี่ยวข้าวด้วย ในมือพี่ชาลีนี่คืออะไรคะ ไหนดูสิคะหัวหน้า
ครับ ครับ
อันนี้
ส่วนนี้ก็เคียวนะครับเคียว
เคียวนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์สำคัญเลย
ใน ครับในการเกี่ยวข้าวครับครับ
ที่เราจะใช้เกี่ยวข้าว ค่ะ ในวันอังคารที่
ในวันอังคารและก็มีแกะด้วยนะครับเคียวตัวนี้
27 ธันวาคม ค่ะ
ภูมิปัญญาเดิมของคนภาคใต้
ค่ะ
การเก็บเกี่ยว ข้าวที่ปลูกนะครับ ไม่ว่าหลายๆพันธุ์ไม่อาจจะเข้าพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์อื่นๆในภาคใต้จะใช้แกะนะครับโดยใช้มือ
ค่ะ
เก็บทีละรวงนะครับทีละรวงไม่ว่า
ค่ะ
ภูเก็ตนครที่แหล่งผลิตข้าวแหล่งใหญ่ของภาคใต้หรือพัทลุงหรือสงขลาจะใช้แกะเดิมหรือลุ่มืน้ำทะเลสาบสงขลา
ค่ะ อ ม
และลุ่มน้ำปากพนังเป็นแหล่งผลิตข้าวรายใหญ่ของภาคใต้หล่อเลี้ยงภาคใต้ในอดีตไม่ว่าในจังหวัดสงขลาก็มีลุ่ม
ค่ะ
ในส่วนอำเภอไม่ว่ากระแสสินระโนด สทิงพระสิงหานคร
ค่ะ
ในส่วนนี้เป็นแหล่งผลิตและนครศรีธรรมราชก็แหล่งผลิตข้าวหล่อเลี้ยงภาคใต้เดิมไม่ว่าปากพนัง เชียนใหญ่หัวไทรอำเภอชะอวดหรืออื่นเขาเป็นลุ่มน้ำปากพนังในโครงการพระราชดำริแต่ช่วงหลังการปรับเปลี่ยน
ค่ะ อืม
การใช้พื้นที่ อย่างยาวนานทำให้พื้นที่เสื่อมโทรมลง แล้วเกษตรกรก็ราคาข้าวมันไม่จูงใจ
ค่ะ
ราคาไม่สูงจูงใจเหมือนพืชอื่นเลยเกษตรกร ก็ทิ้งไร่นานะครับ
ค่ะ
ส่วนนั้นไป ไปทำกิจกรรมอื่น
ค่ะ
ไปหาพื้นที่นอกจังหวัดในภาคใต้นะครับไม่ว่าภูเก็ตก็มีในคนลุ่มน้ำปากพนังลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่เคลื่อนย้ายมาสู่ภูเก็ต
อืม ค่ะถ้าอย่างนั้นกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นการสืบสานในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่นยังไงบ้างคะ
นะครับ ในภูมิปัญญาท้องถิ่นจะให้อนุรักษ์ในสิ่งที่ว่า คนรุ่นใหม่นะครับในภูเก็ตหรือนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะได้รับทราบว่าในการทำนาข้าวภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษเรา เพื่อรับประทานเพราะข้าวถือว่าเป็นตัวหลักในการบริโภคนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็มีการ เมื่อปลูกแล้วนะก็จัดการ การผลิตจนถึงเก็บเกี่ยวเราใช้แกะ
อืม
นะครับใช้แกะแล้วมาใช้เคียวแล้วช่วงหลังบางพื้นที่ก็จะมาใช้รถเก็บ
ค่ะ
แต่ส่วนนี้ภูมิปัญญาเดิมเราใช้ ไม่ได้ใช้รถไถนาเราใช้วัวควายใช้ แอกใช้อะไรเขาคันไถที่จะ ไถพรวนดินเพื่อปลูกนะครับในส่วนนี้เดิมก็คิดว่าในใช้สัตว์ไม่ว่าวัวควายพวกนี้มูลสัตว์
ค่ะ
หรืออะไรก็เป็นปุ๋ยด้วยในส่วนนี้ก็แต่ว่า
ค่ะ
ความเจริญทางตะวันตก ทำให้ เราต้องมาใช้ในเครื่องมือวัสดุในการเกษตรที่รวดเร็วกว่านะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์นะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยเฉพาะการเกี่ยวข้าวค่ะให้คงอยู่ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะได้สืบต่อไปค่ะรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบเชิงเกษตรแล้วก็เชิงนิเวศด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเกษตรจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะช่วงนี้กลับไปทางห้องส่งค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถือเคียวด้วย
วันนี้ 10 โมงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการสืบสานภูมิปัญญาไทยๆนะคะ
อืม ครับ
ค่ะในพื้นที่
ใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมนะครับ ก็สามารถไปได้
ค่ะในพื้นที่แปลงนาไม้ขาวค่ะ
นะครับผม ไปกันที่บอกข่าวเล่าแจ้งกันนะครับ เวลา 8:30 น.นะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละนะครับ มีการประชุมชี้แจงโครงการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพของคนพิการจังหวัดภูเก็ตปี 2555 ที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินห้องจามจุรีครับ
9 นาฬิกาค่ะส่วนราชการภาคเอกชนเข้าอวยพรปีใหม่ที่ห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ
10 นาฬิกานะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้าพบเพื่อหารือการจัดมหกรรมการออมการลงทุนครบวงจร Set in the City สัญจรจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่ห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ
10 นาฬิกาค่ะงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะบริเวณแปลงนาไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
และ 10 นาฬิกาเช่นกันนะครับ พิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตวัดบ้านเกาะสิเรครับ ที่วัดบ้านเกาะสิเรตำบลรัศดา
13:30 น.ค่ะประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดภูเก็ตค่ะที่ห้องประชุมชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่
ครับ 18:30 น.ครับ ในช่วงเย็นนะครับ มีงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันรพีปี
ค่ะ
2554 นะครับ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ 2555 ที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ห้องบอลรูมครับ และเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวเช้าอันดามันย้อนหลังได้นะครับ
ค่ะ
ทาง Facebook ที่ NBT ภูเก็ต PRD ครับ
ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณบริษัทพรทิพย์ภูเก็ตจำกัดโครงการเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮม3ก่อแก้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาภูเก็ตครับ
ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนและทีมงานลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย